และผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปนะครับ จากทีมของโค้ชโจอี้บอยนะครับ ที่ผมบอกแล้วว่าแปลกแต่จริงมากๆ คุณเก่งครับ
ใช่อาจจะเป็นหนึ่ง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 แล้วค่อยๆเร็วถึงหนึ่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 ง
เพลงนี้เป็นเพลงที่เก่งก็คิดขึ้นมา แล้วก็ร่วมกันทำ arrange มามากับเพื่อนวิธีการร้องหรืออะไรที่แปลกไป
ก็คือโชว์ครั้งนี้ครับอยากให้เป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งให้คนได้รับรู้ว่าคนเราจะมีความสุขไปเสมอไปก็ไม่ได้ผมจะให้ความสุขตลอดไปก็ไม่ได้โชว์นี้อาจจะไม่ใช่โชว์ที่มีความสุขที่สุดแต่ก็ให้อีกมุมมองหนึ่งนะครับมุมมองของฝั่งด้านมืดหรือว่าฝั่งด้านของอารมณ์ความกดดัน บางคนอาจจะอึดอัดแต่นั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการจะให้รู้สึก
เหลือกินครับเหลือกิน
เพลงนี้รับประกันว่า แฟนๆเก่งก็คงจะไม่ผิดหวัง
ผมมีความสุขมากที่ได้รู้จักทุกคนแล้วก็มีความสุขมากครับที่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับ
บุษบาเกิดมากับความสดใส โลกของเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันชื่นชมชอบรอยมาลัย โลกสดใส ไปด้วยมาลัยของเธอ ดอกไม้นั้นนาพัน สีสันมากมายกันไป กลิ่นหอมรันจวนใจประดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม บรรจง ร้อยเป็นมาลัยสนุกสุดใจ นะแน่ เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยเหนื่อยล้า มา เด แล้วเธอตื่นมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ โลกที่สดใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เห็นเห็นกันอยู่ จู่ๆก็หายไป บรรจงร้อยเป็นมาลัย สนุกสุดใจไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ เด็ดไปเท่าไรมากมายเท่าไรก็ไม่รู้เห็นเห็นกันอยู่ จู่ๆก็หายไป มาลาย มาลาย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  มาลาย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  บรรจง ร้อย เป็นมาลาย
คุณเก่งนะครับจากทีมของโค้ชโจอี้บอยนะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับคณะหุ่นคนจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ คุณเก่งเชิญตรงนี้ครับ คุณคิมครับ โค้ชคิม
นั่งไม่ได้อะ ดิฉันขอ นับถือในความในความกล้าเสี่ยงของคุณที่สามารถตีความนะครับเพลงต้นฉบับป๊อดมันด็อกตีในด้านสว่างเขามาตีความในด้านมืดซึ่งขอบอกว่าคุณร้องได้เฉียบคม ตื่นตะลึงน่าทึ่งและยอดเยี่ยมที่สุด
ขอบคุณครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ โค้ชโจอี้บอยครับ
ไม่มีอะไรจะบอกเลยนะครับนอกจาก ผมภูมิใจมากที่เราได้เจอกันนะครับคุณเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับโค้ชโจอี้บอยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมชอบเสียงร้องของคุณเก่งนะครับพิมพ์ ที วี ศูนย์หก ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสี่หกหก นะครับโหวตได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงท้ายรายการเลยนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณเก่งทีวีศูนย์หกครับ และช่วงหน้านะครับพลาดไม่ได้เช่นกันนะครับพบกับ คุณฟิล์มและคุณคิงครับสักครู่เดียวครับ